ด่วนที่สุดนะคะ แจ้งข่าว 30 กรกฎาคม 2564 เยียวยา 5,000 บาท บัตรคนจนอาชีพอิสระฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านค่ะ ก็มาพบกันในวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการได้รับเงินเยียวยาจากทางภาครัฐนะคะ 5,000 บาทนะคะ กลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะ รีบฟังด่วนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะคะ ก็ตามที่ให้ข้อมูลไปนะคะว่าเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ของอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ และก็กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนะคะ ที่ยังลังเลกันอยู่ว่าจะลงทะเบียนรับเงินเยียวยาในส่วนตรงนี้ดีหรือไม่กลัวเสียสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ รีบลงทะเบียนกันด่วนเลยค่ะ เหลือเวลาอีกเพียง 1 วันเท่านั้นค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็เช่นเคยตามที่ให้ข้อมูลไปอยู่ใน 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนั่นเองนะคะ
และ
ก็ย้ำนะคะว่าต้องอยู่ในกลุ่ม 14 อาชีพที่ทางรัฐบาลเยียวยาด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็แชร์ต่อกันออกไปนะคะ ให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยค่ะ จะได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาทันค่ะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ